สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กองทุน มาได้ไง
ก็ผมไปหาครูที่บ้านแล้วครับแต่ครูไม่อยู่ เห็นคุณป้าบอกว่าครูอยู่แถวนี้ผมก็เลยมาหาดูครับ
แล้วแวะมาหาครูให้ครูเลี้ยงข้าวเหรออ่ะจะกินอะไรว่ามา
นี่ผมไม่ได้แวะมาหาครูเฉยๆนะครับผมจะมาทำงานกับครูครับ
หึ
ก็ผมเห็นในเน็ตครูโพสต์ว่าจะเปิดโรงเรียนใช่ไหมครับ
อืม
อืม ผมก็เลยจะมาสมัครเป็นครู
แล้วทำไมไม่ส่งข้อความมาบอกกันก่อนอ่ะนี่ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ครูใช่ไหมเนี่ย
ผมส่งข้อความไปหาครูแล้วครูไม่อ่าน
อืม จริงด้วย แล้วเป็นไงบ้างหายไปสองปีไปทำอะไรมา
ก็หลังจากออกจากผาทำ ผมก็ไปเรียนต่อที่อื่นจนจบม หก ครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้จะต่ออะไรดีผมก็เลยใช้แกปเยีย หาอะไรทำไปก่อน ผมก็เลยไปเป็นอาสาสมัครบนดอยครับ แล้วก็เป็นครูอาสา ผมเลยรู้ว่าผมชอบการเป็นครูครับและผมว่าผมก็ทำมันได้ดีด้วย สิบบวกสิบเก้า ไหนใครตอบได้
กลับมาคราวนี้ ประสบการณ์โชกโชนชนะ
วุฒิผมแค่ม หก อ่ะครูจะรับผมปะ
รับสิ แต่ว่าห้ามออกกลางคันนะ
<laughs> ผมสัญญาครับ ว่าผมจะไม่ออกกลางคัน
งั้นก็ดีเลย ทีนี้โรงเรียนเราก็จะมีครูสองคนแล้ว ตอนนี้เรื่องสถานที่อ่ะทางศึกษาธิการจังหวัดเขาก็ไม่ติดอะไรแล้ว แต่แบบที่เราอยากจะสร้างนี่สิ ครูก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องงานแบบนี้ซะด้วย
ผมก็ไม่ถนัดครับ ถนัดแต่สอนเด็ก
อืม งั้นเรื่องสถานที่ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ไม่ว่าจะที่แบบไหน เราก็สอนกันได้
ไม่ได้ครับต้องทำให้ดีที่สุดไองานรีโนเวทสถานที่ art art chic chic แบบเนี้ย ต้องให้คนที่มีหัวศิลป์ช่วย
ใคร
เฮ้ยไอ้ดิน
โหยโตเลยว่ะ เป็นไงบ้างไม่เจอมึงอย่างนานอะ แล้วนี่อะไรเนี่ยหนวดหรือขนอะไรติดหน้ามึงเนี่ย
เอ้าก็หนวดสิวะมึงจะไปขนอะไร
พูดดีๆหน่อย
เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ยมึงเบียดว่า
มึงอ้วนเองอะกินเยอะไง
อ่าได้เล่นนะ
ครูเลยครับ
เป็นเกียรติมากเลยนะที่มีศิลปิน เอ็น เอฟ ที ชื่อดังเนี่ย มาออกแบบที่นี่ให้
ผมเห็นแบบแล้วนะครู อืมแต่ผมว่า ต้องเริ่มจากซ่อมแซมที่นี่ก่อนอะ
ฝากด้วยนะ
เกมพวกนี้ครูเคยให้พวกผมเล่นแล้วนี่ครับ
ใช่จ้ะ แต่ว่าผอ.การศึกษาพิเศษ <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจที่ครูอธิบาย
แสดงว่ายังไม่ผ่านเหรอครับ
<sighs> อืม
อธิบายกับเล่นให้ดูอ่ะมันต่างกันนะครู ตอนที่ครูเอาเกมเล่นและหยุดอ่ะให้ผมกับไอดีนเล่นอ่ะ ตอนฟังกติกาผมก็งงๆนะแต่พอผมเห็นเพื่อนเล่นอ่ะมันทำให้ผมเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับเนื้อหายังไง
อืม นั่นสินะ
ครูอ่ะต้องสอนผ่านเกมให้เขาดู ผมรับประกันเลยถ้าเขาได้เห็นครูสอนเต็มๆนะ หลักสูตรครูผ่านแน่
แต่ว่า ครูจะไปหาเด็กที่ไหนมาสอนให้เขาดูล่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยครูคุณนัดฝ่ายศึกษาตามอัธยาศัยได้เลย